โรเมโอ ลาเวียระบายเศร้าเจ็บซ้ำหน 3 ปิดเทอมยาวหลังลงเล่นให้เชลซีเพียง 32 นาทีเท่านั้น โรเมโอ ลาเวียกองกลางอนาคตไกลสิงโตน้ำเงินครามเชลซีทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษปิดเทอมยาวก่อนกำหนดหลังได้รับบาดเจ็บซ้ำในเกมที่เปิดรังเหย้าสแตมฟอร์ดบริดจ์เอาชนะคริสตัลพาเลซด้วยสกอร์ 2-1 เมื่อปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ทำให้นับตั้งแต่เชลซีปาดหน้าลิเวอร์พูลคว้าตัวโรเมโอ ลาเวียมาร่วมทัพด้วยสนนราคาสูงถึง 58 ล้านปอนด์ประมาณ 2,663 ล้านบาท ก็ได้ส่งเขาลงเล่นไปเพียง 32 นาทีเท่านั้น ล่าสุดโรเมโอ ลาเวียได้ออกมาเปิดใจถึงการบาดเจ็บหน 3 ปิดเทอมยาวก่อนกำหนดบนอินสตาแกรมส่วนตัวโดยระบุว่า สวัสดีครอบครัวเชลซีอย่างที่ทุกคนทราบดีถึงแม้ผมจะพยายามนับครั้งไม่ถ้วนแล้วก็ตามผมจะพลาดลงเล่นในช่วงเหลืออยู่ของฤดูกาลนี้ นี่เป็นฤดูกาลที่น่าหงุดหงิดสำหรับผมที่ไม่สามารถช่วยเพื่อนร่วมทีมได้ผมรักทีมนี้ตราสโมสรนี้และการอยู่ในสนามมากกว่าสิ่งอื่นใดผมจะทุ่มเทในทุกๆวันเพื่อจะกลับมาลงเล่นอีกครั้ง ขอบคุณสำหรับความรักกำลังใจและเสียงวิจารณ์เพราะว่าทั้งหมดนี้ส่งผลด้านบวกถึงตัวผมและช่วยให้ผมพยายามต่อไปผมแทบอดใจรอไม่ไหวแล้วรอที่จะได้ตอบแทนสิ่งเหล่านี้และแบ่งปันช่วงเวลาสุดพิเศษร่วมกันแล้วเจอกันเร็วๆนี้นะบวก